สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้ผมก็จะพามาดูภูพระ บ้านหมากแข้งอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลย การเดินทางมาครั้งนี้ก็เป็นครั้งแรกนะครับ แม้ว่าจะเป็นคนท้องที่แต่ไม่เคยมาเลย วันนี้ก็เดินทางออกจากจังหวัดเลย มาอำเภอด่านซ้าย มาบ้านน้ำเย็นเพื่อจะไปบ้านหมากแข้ง บรรยากาศระหว่างทางถนนหนทางก็เป็นอย่างที่เห็นนี่แหละครับ เป็นทางขรุขระเป็นทางลูกรัง มีฝนตกเป็นช่วงๆ แต่ช่วงนี้ฝนไม่ตกบริเวณนี้นะครับ ก็เลยวิ่งไปนี่ฝุ่นไป วันนี้ไม่เคยมา เอารถเก๋งมาวันนี้ สภาพก็อย่างที่เห็น ก็ขับยากพอสมควรนะครับ เพราะรถเก๋งมันต่ำ ถ้าจะมาทางนี้ควรเอารถกระบะมานะครับ และนี่ก็คือสภาพถนนหนทางบางช่วงบางตอนนะครับ ผจญโคลนผจญหลุม น่าดูเหมือนกัน วันนี้เอารถเก๋งมาเพราะไม่เคยมา ไม่คิดว่าถนนหนทางจะขนาดนี้ สงสารรถพอสมควร กลับไปก็คงจะต้องล้างอัดฉีด ดูแลกันอย่างดีสำหรับท่านจะมาทางอำเภอด่านซ้ายบ้านน้ำเย็นมาบ้านหมากแข้ง ก็สมควรเอารถกระบะ สูงหน่อยหรือรถโฟร์วิลนี่แหละครับ มาผจญภัยทางด้านนี้ ธรรมชาติสวยงาม ท้องฟ้าแจ่มใส
มีแต่คนสร้างบ้าน
น่ามาเที่ยวมากเลยครับ ถ้าชอบลุยๆหน่อยก็แนะนำถนนเส้นนี้ละครับ
ไหมเนี่ย
เราเดินทางมานี่
มาทางไหน
ด้วยระยะทาง ห้าสิบ กว่ากิโลแล้ว ก็ใกล้จะเข้าถึงบ้านหมากแข้งแล้วนะครับ
โอเคนะ
นี่ตอนนี้ใกล้เข้าถึงบ้านหมากแข้ง แม้ถนนจะเป็นทางลาดยาง แต่ก็เป็นหลุมเป็นบ่อพอสมควร รถเก๋งก็จะขับลำบากหน่อย ตอนนี้ท่านผู้ชมครับ เรามาถึงบ้านหมากแข้งจริงๆแล้วนะครับ ตรงนี้ป้ายบ้านที่ผ่านมา นี่นะครับ ก็พยายามขับหลบหลุมหลบบ่อเป็นบางช่วง วันนี้วันพระก็จะมาเที่ยวทำบุญนะครับ แต่ไม่คิดว่าจะได้ผจญภัยขนาดนี้ นี่แหละครับคือทางถนนเข้าหมู่บ้าน อันนี้สะพานก็รถสวนไม่ได้นะครับ ถ้าจะสวนก็ต้องหยุดรอกัน พามาชมบ้านหมากแข้งนะครับ อยู่ตำบลกกสะทอน อำเภอด่านซ้าย จังหวัดเลย ซึ่งเป็นสถานที่ทางประวัติศาสตร์ของประเทศไทยอีกแห่งหนึ่งนะครับ ตรงนี้ซ้ายมือนี่ก็เป็นทางขึ้นอุทยานเทิดพระเกียรติในหลวงเรานะครับ นี่แหละครับ ก็ชันพอสมควร ก็ใส่เกียร์สปอร์ตขึ้นค่อยๆขับแล้วครับ ตอนนี้เดี๋ยวจะพาขึ้นไปดูข้างบนนะครับ ที่ตั้งของอุทยานเทิดพระเกียรติ บริเวณนี้ที่ทำการจัดตั้งขึ้นก็เนื่องจากว่าพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบ ท่านทรงออกรบ ที่แห่งนี้นะครับ บ้านหมากแข้ง เมื่อก่อนเป็นพื้นที่สีแดง มีผกคอยู่มากมาย สมัยนั้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า ในหลวงรสิบก็ทรงมาออกรบที่นี่นะครับ ทีนี้เมื่อออกจากอุทยานแห่งชาติแล้วเราก็จะมาภูพระกันนะครับ นี่ก็คือบริเวณทางขึ้นภูพระ เดี๋ยวผมจะแพนกล้องให้ดูรอบๆ นอกจากนั้นตรงนี้ก็เป็นสถานที่ติดต่อขึ้นภูลมโลอีกที่หนึ่งนะครับ บริเวณที่ทำการทางขึ้นภูพระ ศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนกลุ่มทอผ้าพื้นเมืองบ้านหมากแข้งครับ ศูนย์ติดต่อประสานงานที่จะขึ้นภูพระขึ้นไปอีกประมาณ สี่ร้อย เมตร แต่ขึ้นด้วยรถคันนี้ครับ นี่แหละครับ รถเบนซ์รถเบนซ์คันนี้ครับ เบาะมีให้นั่งนุ่มๆแบบนี้แหละครับ นั่งได้ทั้งด้านหน้าและด้านหลัง วันนี้มาน้อยคนก็เลยมีเบาะด้านหน้านะครับ ก็นั่งกันแค่ด้านหน้านี่แหละครับ ออกมาแล้วนะครับ ด้วยรถอีแต๊กอีแตนที่เราเห็นนั่นแหละครับ การจะขึ้นภูพระนี้มีค่านำเที่ยวหรือค่ารถนี่แหละครับ สามร้อย บาทสำหรับการขึ้นครั้งนี้ ต่อไปเห็นบอกว่าจะเก็บ สี่ร้อย บาทต่อเที่ยวนะครับ โดยจะให้เที่ยว สาม ที่ก็คือเที่ยวภูพระ เที่ยววัดเย็นศิละ และก็เที่ยวอุทยานเทิดพระเกียรติ ซึ่งก็ดีนะครับ นำเม็ดเงินและก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวทางประวัติศาสตร์อีกที่หนึ่งที่น่าสนใจนะครับ นี่ก็คือสภาพทางขึ้น บางส่วนก็เป็นทางลูกรัง มีทั้งชันมีทั้งระดับ โซเฟอร์ก็ขับเปลี่ยนเกียร์ไปเรื่อยแหละครับ อาจจะมีกระตุกนิดหน่อยก็ไม่ต้องตกใจนะครับ และก็มีทางหินคุกบางช่วง สลับกันไปแบบนี้แหละครับ ให้เห็นนะครับว่าบรรยากาศขึ้นไปมันเป็นอย่างไร จากตรงที่ทำการขึ้นไปยังภูพระ ภูพระนี้หรือบ้านหมากแข้งนี้ก็เป็นเขตติดต่อสามจังหวัดนะครับ
อ่า อ่า ครับใช่ใช่
มีจังหวัดพิษณุโลกก็คือภูหินร่องกล้า
แต่ถ้าเอารถโฟร์วิวมาก็ขึ้นได้เลยนะ อ่าอ่า
จังหวัดเพชรบูรณ์ก็คือภูทับเบิก ส่วนจังหวัดเลยก็คือบ้านหมากแข้งและบ้านหมันขาวแห่งนี้แหละครับ นี่ก็คือสภาพถนนหนทาง ชมไปด้วยกันนะครับ นี่นะครับ ขรุขระกระตุกเป็นบางช่วง นั่งไปก็เกาะรถให้แน่นๆนะครับ เดี๋ยวจะพลาดตกกันลงมาได้ <laughs> เดี๋ยวจะหาว่าผมไม่เตือนนะครับ นี่ครับบางช่วงก็ฝนตกใหม่ๆ เป็นแบบนี้แหละครับ สภาพทางขึ้นก็อย่างที่เห็นกันนี่แหละครับ ว่าเป็นอย่างไรบ้าง นำมาให้ดูให้ชมกัน ถ้าใครอยากท่องเที่ยวภูพระ ก็มากันได้เลยนะครับ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวอีกที่แห่งหนึ่ง ซึ่งจะพาท่านผู้ชมขึ้นไปดูกันตอนนี้ และครั้งนี้ก็ได้มาเป็นครั้งแรก ถนนก็เริ่มสูงชันขึ้นเรื่อยๆครับ ถ้าหากว่าจะนำรถขึ้นถ้าไม่ใช่รถกระบะที่แรงๆหรือรถโฟร์วีลก็น่าจะขึ้นยากพอสมควร แต่ทางกลุ่มท่องเที่ยวคงไม่อนุญาตให้นำรถขึ้นครับ
เนี่ยต้นดอกพญาเสือโคร่งนะที่เขาปลูกอยู่ข้างทางนี่คือต้นดอกพญาเสือโคร่งนะ
มันเล็กจังอ่ะ
ก็นี่คือต้นเล็กไง
ทำไมไม่เอาต้นใหญ่มาปลูกมันจะไม่เสียเวลา
สองข้างทางนี้ ตอนนี้ก็ได้เริ่มปลูกดอกพญาเสือโคร่งหรือดอกซากุระนั่นแหละครับ เริ่มปลูกมากขึ้นมากขึ้น บริเวณนี้ก็ยังไม่มีที่จอดรถกันนะครับ ก็เลยไม่อนุญาตให้นำรถส่วนตัวขึ้น ถ้าจะมาก็เป็นรถของชมรมท่องเที่ยวภูพระนี่แหละครับ ใกล้เข้ามาแล้วครับท่านผู้ชม เริ่มเห็นแสงสว่างเรื่อยๆโปร่งๆข้างบนนั่นก็คือภูพระ ครับตามมาตามมาครับ ใกล้แล้วครับใกล้แล้ว ท่านจะได้เห็นแล้วนะครับ แสงพระอาทิตย์อยู่แวบๆเพราะมาท่องเที่ยววันนี้ก็ ถึงภูพระ นี่ ก็สี่โมงเย็นครับตอนนี้ พามาชมบรรยากาศตอนบ่ายตอนเย็น นั่นแหละครับ แสงส่องลงมาหรือว่าช่องที่เราเห็น ตามถนนไปนี่แหละครับ จุดที่ตั้งภูพระ บ้านหมากแข้ง มาเลยครับมาเลยครับใกล้แล้วครับใกล้แล้วครับ ใกล้จะเห็นแล้วครับว่า ภูพระเป็นอย่างไร แสงพระอาทิตย์ส่องสะท้อนลงมา นี่แหละครับเห็นแล้วครับท่านผู้ชมนี่คือภูพระนะครับ เป็นยังไงบ้างบรรยากาศ นี่แหละครับ ผมไม่เคยมาผมก็ตื่นเต้นมาครั้งแรก อยากจะเห็นว่าภูพระเป็นอย่างไรผมก็ นำท่านผู้ชมมาเที่ยวด้วย ภูพระก็เป็นอย่างที่เราเห็นนี่แหละครับ ตอนนี้ก็ ยัง พัฒนาและยังสร้างเพิ่มอยู่ จากการถามน้องเขตที่พามาท่องเที่ยวนี้ แกเป็นทั้งคนขับรถนำเที่ยว เป็นไกด์ และเป็นเลขา ชมรมการท่องเที่ยวบ้านหมากแข้งแห่งนี้แหละครับ ตอนนี้รถ นำเที่ยวก็จะพา เราไป อยู่จุดสูงสุดนี่แหละครับลงรถมาแล้วครับ มีองค์พระประธาน สร้างไว้ สามองค์นี่แหละครับ ตรงนั้นก็มีตู้บริจาคของวัดนะครับสอบถามน้องเขตแล้วว่านี่คือ ตู้บริจาคภูพระ วัดป่าเย็นศิละ นะครับ ตอนนี้ คนนำเที่ยวก็บริจาคแล้วแล้วก็ไหว้ พระเอาฤกษ์เอาชัย ก่อนที่เราจะมาชมบรรยากาศรอบๆภูพระว่าเป็นอย่างไรบ้าง ตอนนี้นักท่องเที่ยวก็ สวดมนต์อยู่นะครับ สวดมนต์ไหว้พระอยู่ เราก็จะแพนกล้องรอบๆให้ชมบรรยากาศ นี่ก็คือพระประธานสามองค์นั่นแหละครับ ทิวทัศน์รอบๆหรือ แสงพระอาทิตย์ หรือท้องฟ้าหรือภูเขาสวยงามมากจริงๆนะครับท่านผู้ชม นี่นะครับคือบรรยากาศ ตอนสี่โมงเย็น ที่ภูพระ
เป็นคนเมือง
ทีนี้เราก็จะมาชมบริเวณ รอบๆภูพระครับ
ตรงไหนตรงไหนเอาลุ่มลุ่มน้ำตรงไหน
น้ำนี่ จะอยู่ ภูเขานะครับ ผาทางทางลัดนะครับ ก็จะอยู่ข้างล่าง
อ๋อ อ๋อ เอาละบ้านบ้านนั่นก็คือไป
ตรงโน้นขึ้นไปหมันขาวแล้วก็ไปภูทับเบิกเพชรบูรณ์
อืม
แล้วก็ออกร่องกล้าได้
อืมอืมอืม
ข้างหลังนี่ก็จะเป็นภูลำพู
แล้วแล้วถนนเส้นนี้คอนกรีตหมดไหมครับหรือ
เส้นนี้คอนกรีตประมาณ ห้ากิโลอีกสิบ สองกิโลจะเป็นดิน
อืม
นี่สิบเจ็ด
จาก บ้านหมากแข้งไปบ้านหมันขาวไปถึงภูทับเบิก ก็ประมาณสิบกว่าโลนี่แหละครับ ตามที่น้องบอก มาชมชม รอบๆบริเวณภูพระนะครับ ตอนนี้ภูพระก็สร้างพระ ได้เจ็ดสิบองค์นะครับ ปัจจุบัน ก็เริ่มพัฒนาอยู่นะครับ ยังไม่แล้วเสร็จ จะสร้าง ตรงนี้แปดสิบเก้าองค์นะครับ เท่ากับ อายุของในหลวงรัชกาลที่เก้า ตามสอบถามจากน้องเขตซึ่งเป็นไกด์นำเที่ยวในวันนี้ อยู่ในจุด ที่ดีนะครับ ในการตั้ง พระบริเวณภูนี้ พามาชม ผมก็มาครั้งแรกนะครับ ก็เลยพาท่านผู้ชมมาชมด้วยว่าบรรยากาศเป็นยังไง ตอนนี้ก็ครึ้มๆแล้วนะครับ มี เสียง ฟ้าร้องดังเป็นระยะระยะ นั่นแหละครับ เห็นท้องฟ้าไหม บางช่วงก็ มีเมฆครึ้มๆ น่าจะตกครับ แน่นอน ก็เป็นบรรยากาศ อีกบรรยากาศหนึ่ง ดีครับ วันนี้ก็มา สามอากาศ ออกจากบ้านก็ร้อน ขับรถมาก็ หนาวนะครับ เปิดแอร์มา ตอนนี้ มาเจอบรรยากาศเดินทางบางช่วงฝนก็ตก ตอนนี้ฝนก็เริ่ม ตั้งเขาแล้ว นี่นะครับ มาชมความสวยงาม บรรยากาศ แห่งภูศักดิ์สิทธิ์ของภูพระนี้ เป็นอย่างไรบ้าง นี่นะครับ ผมก็พาเดินชมรอบๆบริเวณนี้ อันนี้ก็คือยังเป็น ธรรมชาติธรรมชาติอยู่ยังไม่ได้ ตกแต่งพัฒนาเท่าที่ควรนะครับ เพราะยังไม่แล้วเสร็จ ส่วนนี้องค์พระประธาน ของภูพระแห่งนี้ เดี๋ยวจะพา เดินดู รอบๆนะครับ เป็นประติมากรรม สร้างรูปพระในปัจจุบัน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี่แหละครับ ทั้งมีความศักดิ์สิทธิ์และมีความสวยงามมากครับสำหรับ สถานที่แห่งนี้ และพระตรงนี้นะครับ สวยจริงๆครับท่านผู้ชม ชมบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับ ผมก็จะแพลนกล้องให้ท่านผู้ชม ชมตามผมมานี่แหละครับ ตรงนี้ก็คือด้านหลังพระ ทีนี้ก็มาเดินดูด้านหน้ากันบ้างนะครับ แล้วก็เข้าไปดูนะครับว่า ท่าน สร้างเมื่อไร ยังไงกันนะครับ จะพาเข้าไปชมไปดูใกล้ๆ นี่แหละครับศิลาฤกษ์พระพุทธชินสีห์ สร้างเมื่อ นี่แหละครับ ตามที่เห็น บรรยากาศตอนนี้ลมไม่แรงเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าฝนจะตก นี่แหละครับ น้องเขต เจ้าของสถานที่และผู้นำเที่ยวก็แนะนำนักท่องเที่ยวนะครับ คุยกัน ส่วนผมก็จะพา มาดูองค์พระนะครับ เดินชมบรรยากาศ เดินดู ความสวยงามและ ประติมากรรม สิ่งศักดิ์สิทธิ์ขององค์พระครับ ที่เห็นหญ้ารกๆก็คือ กำลังพัฒนานะครับ ตอนที่เรามาถ่ายทำอยู่นี้ก็ ช่างก็นำรถอีแต๊ก สตาร์ทเครื่องพ่นสีและ กำลังซ่อมพัฒนา ไม่ใช่ซ่อมครับพัฒนาองค์พระอยู่ตรงข้างล่างนั่นแหละครับ เสียงก็จะรบกวนพอสมควร ผมก็เลย ลดเสียงตาม ที่จริงหน่อยตามสถานที่จริงลงมาหน่อย นะครับ นี่ก็คือบรรยากาศ ภูพระบ้านหมากแข้ง อำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลย พาท่านผู้ชมมาเที่ยวด้วยกัน มาชมบรรยากาศด้วยกันหากท่านใดจะมาไหว้พระขอพร สถานที่แห่งนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่ผมขอแนะนำนะครับ นี่ก็คือ นาขั้นบันได ข้างหลังที่ ประดิษฐานของพระพุทธชินสีห์ก็คือภูพระแห่งนี้แหละครับ กำลัง ทำนา บรรยากาศ น่ามาท่องเที่ยวน่ามาไหว้พระมากเลยนะครับ เชิญท่านผู้ชมหรือนักท่องเที่ยวทุกท่านนะครับ มาไหว้พระ ในสถานที่แห่งนี้ บรรยากาศและสถานที่น่ามาทำบุญมากเลยครับท่านผู้ชม ทีนี้ก็คงต้องเดินทางกลับกันแล้วนะครับ เมื่อ ชมบรรยากาศที่ภูพระกันเสร็จแล้ว ก็เดินทางกลับอีกด้านหนึ่งขององค์พระโดยรถอีแต๊กอีแตนที่นำเที่ยวนี่แหละครับ ส่วนที่เห็นปลูก อยู่ตรงนี้ก็คือหญ้าแฝกนะครับ หญ้าแฝกกันตะลิ่งหรือกันชะล้างของหน้าดิน นี่แหละครับ เมื่อมีการปรับ ถมพื้นที่ ไม่ให้ฝนชะล้างหน้าดินก็ต้องปลูกหญ้าแฝกนี่แหละครับ เรากำลังเดินทาง ลง ไปยังข้างล่างนะครับนี่คือ บรรยากาศภูพระ ที่เห็นรถ อีแต๊กอยู่นั่น นั่นก็คือ กำลังพ่นสีองค์พระและพัฒนาองค์พระทำ องค์พระเพิ่มละครับ ตอนนี้ก็จะมีเสียงดัง ใน บรรยากาศของสถานที่จริง นี่แหละครับลงมาแล้ว และตอนกำลังลงนี้ฝนกำลังตกเลยครับ ตกตก พรำๆน้องที่มาท่องเที่ยวด้วยกันก็บอกว่า พระท่านรดน้ำมนต์ให้อยู่ ก็หวังว่าจะเป็นอย่างนั้น และบอกต่ออีกว่า ลงไปข้างล่างฝนน่าจะหยุดตกนะ ผมก็คิดและหวังว่าเป็นอย่างนั้น ส่วนที่เห็นเจดีย์และองค์พระอยู่ข้างล่างนั่นก็คือวัดป่าเย็นศิละนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเที่ยวกันอีกครั้งหนึ่ง ส่วนนี้ก็คือ สถานที่ติดต่อประสานงาน ของ การท่องเที่ยวบ้านหมากแข้ง สำหรับขึ้นไปยังภูพระและไปยังภูลมโล ภูลมโลก็เป็นอีกสถานที่ท่องเที่ยวหนึ่งครับที่ขึ้นชื่อ ของอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลย เป็นที่ท่องเที่ยวฤดูหนาว ซากุระบานก็ประมาณเดือนมกราคม สำหรับวันนี้ก็คงต้องเดินทางกลับแล้วครับ ทีนี้ ก็มาชมบรรยากาศ ทางกลับกันครับ ทางที่มานั้นก็โอ้โหยากพอสมควร พอถาม น้องเขตแนะนำแล้วว่าพี่ลงมาทางนี้นะครับ แล้วก็จะไป สิ้นสุดที่บ้านห้วยมุ่น โอ้ยเราก็ไม่รู้นะครับ ถ้ารู้ก็มาทางนี้ตั้งนานละ มาครั้งแรก อันนี้ก็ให้มาชมบรรยากาศภูเขา สวยงามจริงๆครับ ตอนนี้ก็ ห้าโมงเย็นครับ เมื่อกี้อยู่บนภูพระก็ประมาณหนึ่งชั่วโมง นี่ก็คือบรรยากาศระหว่างทาง ที่เราเดินทางกลับ โอ้ย เมฆ ดูเมฆสิครับท่านผู้ชม เป็นรูปอะไรครับ นี่นะครับ ทางก็เป็นทางสวนนะครับ ขึ้นเขาลงเขา แล้วก็เป็นทางโค้งชัน รถที่มาก็ตรวจสอบสภาพให้ดีนะครับ ก่อนที่ท่านจะเดินทางมา เรื่องเบรก เรื่องยาง เรื่องน้ำมัน น้ำมันเครื่อง ตรวจสอบให้ดีครับ มาทางเนี้ย ที่เห็นอยู่เนี่ย ก็ลาดยางตลอดเส้นทางครับ เนี่ยเรากำลังกลับนี่คือฝนตกหยุดแล้วนะครับ ระหว่างที่เดินทางลงมาจากภูพระนั่น ฝนตกพรำๆมาตลอดทางนะครับโปรยปลาย น้องนักท่องเที่ยวที่ไปด้วยกันก็บอกว่าพี่ ฟ้ารดน้ำมนต์ให้ ผมก็บอกบอกว่าหวังว่าจะเป็นเช่นนั้น ก็รดน้ำมนต์จริงๆครับ พอมาถึงข้างล่าง ฝนหยุดเลยนะครับ โอ้โหท่านผู้ชม ดูเมฆสิครับ เป็นรูปอะไรครับ ผมว่าฤาษีมาส่งผมแล้วนะครับ ในการมาไหว้พระมาท่องเที่ยวครั้งนี้ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ อยู่บนภูแน่นอนนี่แหละครับ มีฤาษีผมมองเป็นฤาษีนะครับ ได้มาส่งผม ตลอดทางกลับ ในครั้งนี้ นี่ก็คือบรรยากาศระหว่างทางและถนนหนทาง จะให้เห็นนะครับว่าท่านจะมาเที่ยวภูพระ จะขึ้นมาอย่างไรจะลงอย่างไร ถ้าหาก ชอบ บรรยากาศลุยๆหน่อย ขาลุยหน่อยก็นู่นแหละครับขึ้นมาทางด่านซ้ายบ้านน้ำเย็น มาบ้านหมากแข้งนี่นะครับรถเลนสวน นานๆก็จะมีรถสวนมาทีนึง ตามที่เห็นในบรรยากาศนี่แหละครับ เอาท่านผู้ชมดูนะครับ แม่ก้อนเนี้ย ดูครับรูปอะไร นี่ก็คือบรรยากาศ ถนนลอยฟ้า ระหว่างบ้านหมากแข้งไปยัง บ้านห้วยมุ่นครับ สวยงามจริงๆ ตอนนี้ก็มีฤาษีมาส่งตลอดทางนะครับสำหรับ บรรยากาศมาเที่ยว ภูพระครั้งนี้ สำหรับนี่ก็เป็นบรรยากาศขากลับ วิ่งฉิวเลยนะครับ ต่างจากบรรยากาศขามามาก ถนนเส้นนี้ก็จะไปบรรจบ ถนนเส้นสามศูนย์สอง เส้นอำเภอด่านซ้ายไปอำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์ หากใคร ชอบก็อย่าลืม กดติดตาม กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ